วันนี้ก็จะพูดธรรมะให้ฟังเป็นเรื่องง่ายๆยิ้มจี๊ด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  อีกแล้วครับท่าน ก็ที่จริงผมขับไม่ไหวหรอกเพราะตัวผมผอมก็หลองเลยต้องใช้รถคันใหญ่ๆนี่พอดีด้วยความเมตตาคุณหน่องในท่านก็เลยให้อาจารย์ลองไปยืมคล่อมเท่ๆอยู่นี่มันอยู่บนขาตั้งนะครับถ้าผมขับนี่หมดปัญญาเอาเท่ไว้ก่อนแล้วกันหล่อๆก็ เป็นไตเติ้ลที่จะพูดคุยธรรมะให้ท่านผู้เจริญรับฟังกันว่าการมีจิตยิ้มยกมือไหว้ยิ้มจี๊ดจี๊ดมีความสุขมากครับก็จะมาหน้านี้ครับตรงนี้แหมครับ อันนี้มันเป็นไตเติ้ลของคลิปที่จะพูดเรื่องธรรมะให้ได้รับชมกันนะครับจะได้มีความสุขก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงครับเดี๋ยวเราจะไปพูดธรรมะให้ฟังต่อไปนะครับ สวัสดีครับยิ้มจี๊ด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 แล้วครับก็สวัสดีครับ นี่สวัสดีท่านที่ดูทางนี้ครับยิ้มจี๊ดจี๊ดจี๊ดครับ มาแล้วครับยิ้มจี๊ดจี๊ดครับ สวัสดีครับเดี๋ยวไปท่านทุกคนท่านเดี๋ยวนะครับ ยิ้มจี๊ดจี๊ดจี๊ดมาแล้วครับ สวัสดีนะครับ ยิ้มจี๊ดจี๊ดจี๊ดครับสวัสดีครับเอาไปหนึ่งลูกครับครับยิ้มยิ้มครับผมเอานี่หนึ่งพอครับสวัสดีครับ เอาไปนะครับ สวัสดีนะครับ เห็นไหมครับ นะครับแม้กระทั่งเรายังต้องไหว้ช้างนะครับเรามีความสุขนะครับในการได้ทำบุญนะครับนี่เอากล้วยให้ช้างกินครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ตามมานะครับ ผมจะพาผู้ชมนะครับ มารู้จักช้างครับนี่เขาอนุรักษ์ช้างไทยครับตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้ก็ลองมาทำบุญกับช้างดูบ้างนะครับ เอากล้วย นะครับแล้วก็ อาหารเสริมสำหรับช้างให้ช้างได้กินกัน เปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำนะครับก็ได้บรรยากาศดีๆนะครับ ก็เอาละครับ สวัสดีครับ นั่งกราบช้างครับ อ้าวได้ไหว้ช้างแล้วมีความสุขครับเอาไปหนึ่งห่อครับ ลูกครับ สวัสดีนะครับเอา ขอให้ได้ไหว้นะครับยิ้มจี๊ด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 กับช้างนะครับแล้วมีความสุขครับ เอาไปอีกหนึ่งอันครับ เอาละครับนี่ผมจะให้ท่านนี้ไปแล้วยิ้มซีดเดี๋ยวผมจะให้ท่านนู้นบ้างครับลงมาข้างล่างครับ ตอนนี้มาดูกันหน่อยครับโอ้ขอบพระคุณมากครับ น่ารักอะไรเช่นนี้นะครับเห็นไหมครับ เป็นภาพบรรยากาศหาดูได้ยากครับ โอ้โหนี่ยอดเยี่ยมนะครับ ใช่นะครับ ก็ดูไม่ขี้เหร่นะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวครับเอาละครับ จะลงไปข้างล่างมันเข้าแล้วครับทีนี้ ตามมาครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ คลิปธรรมะจากกระผมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องทำบุญด้วยปัญญาไม่ตกนรก ทำบุญด้วยปัญญาไม่ตกนรกวันที่บันทึกภาพและเสียงในวันนี้ก็คือตรงกับวันเสาร์ที่ 11 สิงหาคมปี 55 ก็ไม่ขี้เหร่ครับท่านนะครับ วันนี้เรา ยกขบวนกันมาถ่ายกันข้างนอกด้วยกองถ่ายทำที่ยิ่งใหญ่ อาจจะมีเสียงประกอบอะไรเสียงรถวิ่งเสียงคนพูดคุยสุนัขเห่าแมวอะไรก็ฟังไว้แล้วกันประกอบดังนั้นด้วยมาดของผมก็ใส่แว่นตาอย่างนี้ด้วยลีลาการแสดงธรรมะ อย่างนี้ เพราะว่าผมมีอาชีพเป็นคนกีตาร์ ท่านคงรู้จักผมดีอยู่แล้วก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ระวังนะครับ ดูคลิปของผมเนี่ย อาจจะมีการผิดกรรมบท10ได้ง่ายๆเพราะว่ารู้สึกว่าโอ้ คนพูดธรรมะอย่างนี้บุคลิกแบบนี้ไม่น่าจะใช่นะฮะคุณก็จะมาติดผมอีกว่าคนพูดธรรมะเนี่ยไม่ควรอยู่ในบุคลิกท่าทางอะไรอย่างนี้นะครับ นะคุณอาจจะบอกว่า รู้สึกว่าไอ้ลีลาแบบนี้ไม่น่าพูดธรรมะนี่แหละครับเขาเรียกว่าธรรมะกระชากใจหรือธรรมะกระชากอารมณ์ นะครับดูนะครับว่าปรุงแต่งไปกี่เรื่องแล้ว ปรุงแต่งไปกี่เรื่องแล้วขณะที่ดูตรงนี้ ปรุงแต่งไปกี่เรื่องแล้ว คิดดีพูดดีทำดีคิดดีพูดดีทำดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย ระวังนะครับดูคลิปของผมอาจจะเกิดการผิดกรรมบท10เรื่องนู้นเรื่องนี้รู้จิกไปเรื่อยเอาละครับ อาจารย์อยากอธิบายท่านผู้ชมได้เข้าใจแบบนี้พูดเรื่องทำบุญด้วยปัญญาไม่ตกนรกหรืออยากจะพูดว่า ทำบุญด้วยปัญญาเงินทองไหลมาอยู่ดีมีสุขหมดทุกข์เมื่อจะตายแล้วไม่ตกนรกด้วย ไปสุคติสงบด้วยทำยังไงเดี๋ยวคุยกันตอนนี้คุยเรื่องนี้ก่อน พูดธรรมะหน่อย ปกติ จิตเนี่ย เห็นไหมครับอยู่ส่วนจิต นี่จิตอยู่ส่วนจิต กรงไก่อย่างนี้เข้าใจไหมครับ ตอนนี้ก็จะมีเสียงประกอบ พอมีเพลงเซิงก็ไม่รู้ว่ารถขายกับข้าวมีเพลงเซิงผมก็ลำเซิงไปเลยไม่ขี้เลคืออย่างนี้ จิตก็อยู่ส่วนจิตนะครับแบบนี้จิตเปรียบเหมือนไก่เปรียบเหมือนไก่ กรงกิเลสก็คืออย่างนี้ เนี่ยคนบนโลกใบนี้ไปคิดว่าเราเนี่ยถูกกรงกิเลสเนี่ยครอบงำจิต สมมติบัญญัติทุกอย่างปรุงแต่งทุกอย่างมันทำอะไร จิตไม่ได้ จิตอยู่ส่วนจิตพูดไปเยอะแล้วไปดูคลิปอาจารย์เยอะๆ กงกิเลสก็อยู่ต่างคนต่างอยู่ พอเวลาผมหมุนเนี่ยมันเกิดการปรุงแต่งด้วยคิดมึนเห็นไหมครับ เหมือนกับไก่ถูกจับใส่กรงขัง เห็นไหมครับนี่ มันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยอย่างเนี้ยนะเลยดูเหมือนกับว่าโอ้ชีวิตนี้ถูกครอบงำด้วยปรุงแต่งสมมติบัญญัติทุกอย่างเปล่าเลยถ้าเข้าใจแล้วจะมีความสุขมากคำว่าทำบุญด้วยปัญญาไม่ต้องไปลงทุนเสียตังค์เพราะปัญญามันจับต้องไม่ได้ เห็นไหมครับให้ดูใกล้ๆทีหนึ่งตรงนี้ดูใกล้ๆให้กล้องเขาดูใกล้ๆแล้ว ดูใกล้ๆจิตเปรียบเหมือนไก่ตรงเนี้ย จิตอยู่ส่วนจิต กรงกิเลสคือปรุงแต่งสมมติบัญญัติทุกอย่างมันทำอะไรเราไม่ได้แต่เพราะความไม่รู้อวิชชาเลยไปคิดว่าจิตเนี่ย ไปคิดว่าจิตถูกครอบงำโดยสมมติ ทำอะไรไม่ได้ผมเคยบอกแล้วว่าทุกโลกนี้ไม่มีเรื่องราวอะไรตามสมมติเกิดให้รับรู้ มีแต่คนตามสมมติต้องทำหน้าที่ไปตามสมมติแค่นั้นเองดังนั้น กรงกิเลสก็อยู่ต่างหาก จิตก็ต่างหากแต่เพราะอวิชชาไม่รู้ไปคิดเอาเองก็เลยคิดว่าดูจากภาพอุปกรณ์การสอนดูเหมือนกับว่า ไก่ไปอยู่ในกรงแล้วนี่ทุกวันนี้เพียงแต่รู้ เมื่อมีผู้รู้อธิบายฟังก็เกิดความสุขแค่นี้ครับผมเนี่ยปั่นเร็วๆแล้ว นะ ก็เลยคิดว่าไก่ไปอยู่ในกรงความจริงแล้วอยู่ส่วนนี้อ้าวคงเข้าใจกันแล้วครับเอาละเมื่อเข้าใจไม่ทำบุญด้วยปัญญา ทำบุญด้วยปัญญาทำอย่างไรนี่ก็ต้องขอย้ำตรงนี้หน่อยทำด้วยปัญญาทำอะไรกล้องเขายังมาตรงนี้ มันทำอะไรไม่ได้ครับคำว่าทำบุญด้วยปัญญานี่นะครับไม่ได้มีอะไรให้ไปทำ ทำบุญด้วยปัญญาก็คือว่าอะไรทำบุญด้วยปัญญาก็คือ ไปฟังคลิปธรรมะของกระผมเยอะๆมากๆบอกแล้วแค่นั้นไม่พอยังต้องฟังเทป MP3 อย่างน้อยอีกเป็น100 ชั่วโมง อ่านหนังสืออีกเข้าใจไหมครับนี่เป็นการจุดประกายเริ่มต้นการทำบุญด้วยปัญญาไม่ใช่ไปลงมือหาอะไรไปทำไปให้ใครแล้วเพื่อเกิดบุญบุญแปลว่าเครื่องฟอกจิตให้สะอาดสว่างสงบจนมีปัญญาไม่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเมื่อปัญญาเกิดขึ้นอะไรๆมันก็แก้ปัญหาได้ดูดีหมดและสิ่งสำคัญก็คือว่า ต้องไม่ลืมเรื่องสวัสดีครับ ยิ้มจีดจีดติดซีด นี่ตัวเอง ก็เท่ไม่หยอกตัวเองใช่ไหม เขารู้นะว่าตัวเองคิดอะไรอยู่เห็นไหมพอดูผมอย่างนี้ก็คิดว่าไง คิดว่าผมนี่ทะลึ่งตึงตังไม่เหมาะสมนี่ไปปรุงแต่งเอาอีกแล้วนะ ทะลึ่ง นะไม่เหมาะสมก็เป็นบัญญัตินะครับแต่สิ่งที่รู้เพราะบัญญัติคือรู้สึกว่ายังไม่ตายว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นแหละคือปัญญาไม่ต้องไปทำปัญญาให้เกิดขึ้นความเข้าใจที่ถูกต้องถึงที่สุดคือการบรรลุธรรมนั่นคือปัญญาแล้วยิ้มจีจีซีดมีอะไรก็ ยิ้มไปก่อน ยิ้มจีจีซีซีก็ไม่ขี้เหร่หรอก อยู่เป็นไงล่ะตัวเองว่าไงอย่างเงี้ย ไม่ขี้เหร่ใช่ไหม นั้น ใช่ อย่างนี้ละใช่เลยตัวเอง ใช่ไหมพอตัวเองเห็นเขาทำแบบนี้ตัวเองก็คิดว่า อะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยเจ้าเก๋ก็ไม่ขี้เหร่นี่มาอีกตัวนี่ เห็นไหมเนี่ย จิ๊ดจิ๊ดซีดเนี่ยเป็นไงเจ๊โอ้ย เอาความไปก่อน เห็นไหมเอาละเมื่อเข้าใจตรงนี้แล้วไปฟังคลิปธรรมะ อาจารย์เยอะๆดูเยอะๆนะครับดูไปดูมา ที่พูดทั้งหมดที่เป็นการยืมภาษาผู้เข้าใจอยากให้ดูตรงนี้อันหนึ่งเอาตามมาตามมานะค่อยๆตามมา ตรงนี้ นี่ ใจ นี่ เอามาดูใกล้ๆกันเลยนี่ให้กล้องดูใกล้ๆหนังสือนี่อาจารย์ทำแจกนะครับโชคดีไม่ไปปฏิบัติธรรมจึงดับทุกข์ได้ นะครับเล่มหนาทำแจกเล่มหนามากเลย เห็นไหมหนังสือเล่มนี้เราจะเห็นว่าโอ้ใส่ นะครับใส่แหวนกีตาร์เยอะแยะ เล่มหนึ่ง อีกเล่มหนึ่งก็คือนี่ครับ คู่มือห้ามฝึกจิต โอ้อ่านแล้วหลุดโลกเลยเล่มหนาอันนี้แจกฟรีเหมือนกันนะคู่มือห้ามฝึกจิตนะครับเอาอีกเล่มหนึ่ง เก็บความโกรธไว้ดับทุกข์ มีแต่เขาสอนให้ตัดความโกรธ ให้ดับความโกรธผมกลับเขียนว่าเก็บความโกรธไว้ดับทุกข์เคยบอกแล้วว่านะฮะวิธีระงับความโกรธแบบเด็ดขาดนะครับ โดยการยกมือไหว้แล้วเอาละดูเรื่องนี้อีกอันนึงเล่มสุดท้ายเข้าดูใกล้ๆ เห็นไหมครับ ธรรมะกระชากใจดูมาสิถือกีตาร์ เป็นแบบนี้ดูดิดูหน้าตาขึงขังมากนะแล้วนี่มันจะสงบเสงี่ยมมันดูแล้วเหมือนสึกว่าดูแล้วเครียดไหมเนี่ยธรรมะกระชากใจดูหน้าตาคนบรรยายเนี่ยขึงขังเหมือนกับว่า นี่ไปยืนแช่น้ำเนี่ยธรรมะกระชากใจ หนังสือสี่เล่มนะครับท่านผู้เจริญครับเอาดูชัดๆอีกทีนึงนะครับ สี่เล่มนี้ กระผมทำแจกมา2 ปีแล้วพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 20,000 เล่มนะครับใช้งบประมาณเนี่ยหมดไปหลายแสนหมดไปหลายแสนบาท เป็นเงินส่วนตัวนะครับ เอาละครับ ได้พูดกันเข้าใจไปเรียบร้อยแล้ว